กี่โมง
นะฮะ เอาละ
S อะไรนะ
พี่มอสพี่มอสมิ้นหาพี่มอสมิ้นคุยกับพี่มอสอยู่อะ
ฮะ ก็นี่ไง555เจ้า
อะไรฮะ
นี่คือบ้านไหนพาไปดูบ้านของเองหน่อยดิ
อ๋อ
นั่นน่ะบ้านของข้าอยู่นู่นน่ะ
ไหน
เห็นแล้ว
เน่าอ่ะเน่าเน่าอ่ะ
เนี่ยเน่าเน่าเน่าเนี่ย
ก็สร้างใหม่ดิสร้างใหม่
พี่มอสช่วยมิ้นสร้างหน่อยดิ
ไม่ได้ต้องสร้างกันเอาเอง
อิดยังสร้างเองเลย
จุดไฟให้อีกเหรอ
อะไรวะเซ็งเป็ด
อ่ะหรือจะเอาแบบนี้
ไม่
เนี่ยเอาป่ะ
เอา เฮ้ยไม่เอา พี่มอส
นึกว่า
เอาไฟจุดตรงอื่นได้ปะ มันมืดอะ
ก็ทุบดิ
ใช้ทูบก่อน แสน
อิดใช้ระเบิดอีก
โอ้ยจุดหลายที่เลยนะพี่มอส
ก็จริงๆอยากได้ระเบิดนี่
อุ้ยไม่เอาไม่เอา
โอเคจะให้ท่านผู้ชมตัดสินนะฮะว่า ใครบ้านสวยสุด
พี่มอส
ระหว่างสองคนอีกกับมิ้น
อิด
อย่าเพิ่งตัดสินดิ มิ้นท์มันอาจจะสวยกว่าอีกก็ได้
มิ้นสร้างบ้านเลย อาจจะสวยกว่าอีก
อิดอาจจะสวยกว่ามิ้น
เละ อย่าดูถูกน้อง
นี่ เขาเรียกว่าไม่ประมาทคู่ต่อสู้
แล้วสูงๆซอมบี้เข้าเลย ยากอยู่เลย
ว้าวมืดละ เฮ้ยนอนก่อนดีกว่าพี่เอ็ด
พี่ยังไม่ได้สร้างที่นอนเลย พี่ยังห่วงบ้านพี่อยู่เนี่ยหลังใหญ่อะ
มามิ้นเดี๋ยวสร้างบ้านให้
ฮะ
พี่มอสเห็นบ้านยัง
เห็นแล้ว
ใหญ่ไหม
พี่มอสสร้างบ้านมิ้นอยู่ตรงนี้ไม่ได้อยู่ตรงนั้น
นี่ไงพี่สร้างให้
อ๋อใช้ระเบิดสร้างเหรอ
<laughs> ใช้ระเบิดสร้าง
แล้วมันก็จะระเบิด
ไม่ระเบิด
ไม่ระเบิดหรอก
อย่างแน่นอน
มันจะเป็นโจ๊ก
ไม่เป็นพูดจริง
โอเค
ใช่
ใช่มันไม่เป็นโจ๊ก
เดี๋ยวมิ้นทำลายให้ดูเนี่ยดู
แต่ พี่มอสอิดแสดงนะ
แสดง
ระเบิดระเบิดตูม
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง มันไม่ระเบิด
แค่อิดตั้งเป็นบ้านให้มิ้น ขอไปดูพี่มอสก่อนเอาหายหัวไปไหนอะ
อยากให้ อยู่เนี่ยอยู่กับมิ้นเนี่ย
พี่เห็นมิ้นอยู่อ๋อ
เฮ้ยระวังจ้ะ แม่
ฮ่าฮ่าฮ่าหัวเราะใครวะ
พี่มอสจุดก่อน
พี่มอสอิดมาหาเรื่องพี่มอสอะ
มิ้นปลุกไฟก่อน เอาพี่อิดอะอยู่ไหน
เฮ้ย เฮ้ย
อยู่ไหนพี่อิดโอ๊ย
หาเรื่องเหรอวะ
เฮ้ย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 
หาเรื่องเหรอวะ
เมนเมนเมน
ไอ้น้อง
เมน
เจ้าอะน้อง
บ้านอิดหลังเล็กดิ
จุดทีเดียวก็มั่วแล้วพี่มอส
เห็นพี่มอสหลังใหญ่กว่าอิดอีกแทน
บูม
อันเดียว
เห็นบ้านอิดจังอะ
จุดทีเดียวก็บูม
ซาบูซาบูซาบูกาซิโก
จุดอันเดียวสิ
มิ้นเห็นบ้านพี่ยัง
กา
มัน
ตอนเนี้ย
อยู่คนเดียวระเบิดทุกอันเลย
IERE ซื่อ
หลังใหญ่ปะ
อืมใช่
บ้านพี่อิดใช่ปะเดี๋ยวมันจะสร้างก่อนพี่มอสสร้างบ้านนะ
มิ้น
อ้าวไปอยู่ตรงนู้นเนี่ยแล้วเหรอ ไหนว่าบ้านมิ้น
นั่นอะใช้ระเบิดสร้างอยู่น่ะ
มันจะระเบิดตอนไหนยังไม่รู้เลย
มันไม่ระเบิดระเบิดมันด้าน
แต่พี่มอสตั้งโคตรเร็วเลย
เด้อ
ระเบิดใหญ่
หมิ่นสร้างอะไรอ่ะ
สร้างไอ้นั่น
ระเบิดอะ
ไม่ใช่ระเบิด
เลยอะระเบิดเยอะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ ลืมไปไปโรงเรียน
ฮะพรุ่งนี้ไปอีกเหรอ
พรุ่งนี้ไปแล้วเหรอ
ไม่ใช่พรุ่งนี้ไปไอ้นี่ไงซื้อชุด
อ๋อ
เดี๋ยวเอาโทรศัพท์ไปเล่นไวไฟโรงเรียน
เล่นไมน์คราฟกับพวกพี่ไหมล่ะ เดี๋ยวพี่สร้างบ้านให้ สร้างบ้านแบบเนี้ย
ฉันต้องไปโหลดก่อนไม่มีเลยสักเกม
พี่มอสจะสร้างบ้านให้พี่แทนโดยใช้ระเบิดเหรอ
อืมสร้างบ้านให้เจ้าใช้โดยใช้ระเบิดมันไม่ระเบิดหรอกนะมินนะมันด้าน นะ
ระเบิดไม่ได้
อืมใช่
ใช่มันด้านเนาะ
อืม
โคตรด้าน
ทำไมพี่มอสสร้างเร็วจังเลยอะ
สร้างสวนดีกว่า
อุ้ย
เออมินสร้างสวนมินสร้างสวน
งั้นหาดอกไม้ก่อนพี่มอสสร้างนั่นไปนะ
สวยเนอะ
เออ
มาก
ถ้าไม่คิดว่ามันจะระเบิดอ่ะมันจะสวย
ถ้าเกิดคิดแบบระเบิดอะมันไม่รู้อะ
มันไม่ระเบิดหรอก
แต่สำหรับใจนะสวย
ใช่ สำหรับอีกก็สวย
ตอนนี้เท่านั้นนะ
แต่ตอนหน้าอีกไม่รู้ ใช่ปะแทน
ถ้าเกิด ระเบิดมันลั่นขึ้นมาแทนว่าไม่สวยแล้วนะ
เห็นเปล่าอีโททัศน์เขายังชมมิ้นเลย
อุ้ยสว่าง
โอเค
แทนเห็นบ้านอีกยังของพี่มอสอะ
ต่อไปก็ไปฟักไข่ฟักไข่คนฟักคน
มินไม่ต้องฟักถ้าฟักก็มีเหลือง
ไม่พี่มอสตั้งถึงเช้าเลยเหรอ
พี่มอสดูบ้านอีกก่อนดิมาดูบ้านอีกก่อน
เออสวย
อ้าวพี่มอส
อุ้ย อีสร้างเหรอ
อะไร
อีสร้างเหรอแต่เมื่อกี้
อืมก็นี่ไง
สวยยัง
อืม สวย
ประตูบ้านมันหาย
สวยปะ
สวยสวย
พี่มอส
สวยสวย
ประตูบ้านมันหายไปไหนอะ พี่มอส
อะ
พี่
อะไร อะไร อะไร
ได้ยินเสียงอะไรวะพี่มอสทำแค่ได้ยินเสียงอะไรวะ
เออ ยินเสียงอะไรก็ไม่รู้นะ อะไร
อะไรดูอะไร
บ้านมันก็ยังอยู่ดี
ม
สวยอะ
นะ
อ อยู่ไหนวะเฮ้ยมอสไปนู่นเลยเนาะ
ทำอะไร พี่มอสทำอะไรมิ้น
อ๋อได้มา
มันเบาๆ
บังอาจ
เบาๆ
ของใครอะ แต่ไม่ใช่ของใครอะที่พี่มอสชี้
ไม่รู้ไม่รู้
จะ
ให้ดู
ไม่รู้
ฆ่าให้มันตายพี่มอสสร้างบ้านให้ใหม่หน่อยดิผมสร้างแบบเนี้ย
อะไร
สร้างบ้านแบบนี้มันไม่ดีนะ
เอ็ดทำอะไรอะ ทำอะไรเดี๋ยว เจ้าระเบิดแถวไหนเนี่ย อย่าบ้านน้องระเบิด
ให้อยู่แต่แถวบ้านนี้ปะ
อย่า
ไกลที่สุดในโลกเลย
กลับมาไม่ได้ไม่รู้ด้วยนะ
ระเบิดมันระเบิดไม่ได้นะพี่มอส
แถวบ้านมิ้น
กลับมาไม่ได้ไม่รู้ด้วยนะ
เปิดไปแถวบ้านมิ้น
ดูมันระเบิดไม่ได้เนี่ยดู
อ้าวแล้วทางเข้าพี่มอส
เบาๆทางเข้าอยู่ด้านนู้น
หนีก่อนละ พี่มอสดู
ระเบิด
อีด
มินดู
เฮ้ยขอ
ไม่ใช่ระเบิดอันนี้พี่ขุดหลุมมันตั้งแต่ไกลแล้วพี่ก็เอาไปวางแล้วมันก็ไม่ระเบิด
หรอตอแหล
แล้วใครไปตีอยู่เนี่ย นี่ไงเนี่ยมิ้นสวยแล้ว
ฮะ
สวยแล้ว
พี่มอส
ฮะ
ระเบิดหน้าบ้านเดียว
อะไรวะมานั่ง
เดี๋ยวดูอีกจะไปเลยระเบิดหน้าบ้านพี่มอสเลยดูนะ
พี่นั่งทำอยู่เนี่ยนะ
เออ
ทำแทนก็ได้
อิดได้ยินเสียงอะไรว่าตูม
จริงๆจริงๆพี่มอสทำจริงๆ
ให้อิดไปตรงหน้าบ้านพี่มอสไหม
พี่มอส
เอาหาย
ไม่ ทำ
โอ้โหน่ะ
มิ้นออกแล้วเข้าใหม่
อ๋อขอเข้าใหม่
หาสัญญาณ
มีสองอันอะ
อันบน
เอามาอันบนทำไมไม่มีสองภาคอะ
ก็ของเจ้าก็ได้ไง
เออไม่เอาไง โอ้ย
หายไปดิ
โคตรพี่มอสตัวอิดอยู่ไหนอะ
นี่ไง
ฮะ
นี่ไง
อิดไม่ได้เขียนอย่างนั้นนะอิดอะ
สตีฟ
แปลว่า
พี่มอสตามมินมาหน่อยดิ
ก็สตีฟ
ของอิด AIT นะ
ฮะ
AIT อิด
พี่มอสตามมินมาหน่อย
มา
ก็อินไม่ได้เขียนชื่อเองนี่
ไปไหน
มันจะ เดี๋ยวก็มาเหอะตามมาเหอะ เดี๋ยวก็รู้เองใครปลูกระเบิดวะ
ไม่รู้เหมือนกัน
เฮเอ็ดปลูกระเบิดเหรอ
ยังไม่ได้ตั้งเลยพี่ทำบ้านพี่อยู่เนี่ย
ก็อินอยู่คนเดียวอะ
เออ
ตามมินมาหน่อย
ไปไหน
เข้าถ้ำ หน่อยได้ไหม
ไปเข้าไปเลย
เข้าเป็นเพื่อนหน่อย
เอาเนี่ยเอาไฟไปติดเนี่ยหาไฟมาแล้วก็เอาไปติด
เดี๋ยว
เออไปเข้าไปก่อนเลย
เย็ดเป็ด
พี่มอสลองแบบทำแบบลอยดิตอนนี้ยังลอยไม่ได้ดิ
เป็นกับสิ
ทำไมลอยไม่ได้
กดย้ำสองครั้ง
รู้จักคำว่าย้ำสองครั้งป่ะพี่เอ็ด
อ๋อ
ไปโคตรลึกอ่ะ
เออ
ระวังหาบ้านไม่เจอ
มินรู้ทางออก แล้วใครระเบิดตุ้มตุ้มตุ้มอยู่นู่นอ่ะ
พี่มอส
ไม่ใช่พี่นั่งสร้างบ้านอยู่
เหรอ
เออ
นะเออพี่มอสเก่งมากเลยเนาะ
นะ อืม
โกหกเก่งมากเลย
หัว
ฉันทีนั้น ฉันสร้างบ้านแล้ว สร้างบ้านเสร็จแล้วอยู่ในถ้ำ
ถ้าเกิดทุกคนปิดเสียงหมดจะไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย
พี่มอสอยู่ไหนอะเนี่ย
ไม่รู้
มิ้น
ในเกมนะ
ใช้เสียงดัง
มิ้นสำรวจถ้ำไปก่อน
มันกำลังสำรวจหาผีอยู่เนี่ย
เออนั่นแหละ
มันมีด้วยเหรอ
ไม่มี
ผีในโลกเนี่ย
ม
ไม่ครับมันไม่มี
ินปลูกซอมบี้ว่ะ
ปลูกไปเลย
นี่ไง
สร้างให้เต็ม
เทินมันลามมาถึงบ้านแล้วนะ
เต็มทาง สร้างให้เต็ม
ซอมบี้ไฟซะด้วย
ทางเข้าเลยเหรอ
อีจะระเบิดบ้าน
ระเบิดบ้านมิ้นหรอก
เฮ้
ก็มิ้น
เข้าไปเลยไม่มีอะไรหรอกนะ
จะ นะ
ถูกต้อง
มิ้นดีใจมากเลย พี่ดีใจมากเลยที่มิ้นเข้าถ้ำ
มันไม่มีอะไรหรอก
เข้าทำไมอ่ะ ระเบิดตุ้มตุ้มกับยุ่งอะไรกับบ้านมิ้น
ไม่รู้ ยังไม่ได้ยุ่งเลย
นะ
แม้แต่นิด
อยู่ตรงไหนกันอ่ะ เราอยู่นู่น
สำรวจถ้ำกันไปก่อน
พี่ไม่ได้สำรวจ
จิตมันกำลังสร้าง
เฮ้ยมินเข้าบ้านพี่อีกก่อนดีกว่า
เมน
มิ้น
เปิดละ ไปแล้วนะบ๊ายบาย
เอาแทนปิดให้ฮะ ปิดให้สนิทฮะ
ปิดอะไร
ไปถล่มบ้านพี่อีก ไหนพี่ ไงนั่น
มิ้นอย่ามายุ่ง
พี่มอสพี่มอส ปิดอะไรให้สนิท
พี่เข้าบ้านตัวเองได้ไง
มิ้นไม่ยุ่งอะไรกับบ้านพี่อะ
เฮ้ยน้องหาเรื่องเหรอ
อย่าจุดระเบิดใส่
มาดิ
อยากให้พี่ระเบิดไหม
แน่มาดิถ้าแน่มันจะจุดใส่พี่อิดอ่ะ
เดี๋ยวดูอิดไปแอบฟังไม่ได้นะ
ถ้าแน่มาดิถ้าแน่
เดี๋ยวพี่ เดี๋ยวอิดอาจจะแน่
ถ้าแน่จริงก็เข้ามาดิ
เดี๋ยว
พี่มอสมิ้นมันมายุ่งกับบ้าน
หาทาง
โอ้ยโอ้ยปวดคอ
แทนปิดให้สนิท
โอเค
พี่แทนทำอะไรอ่ะ
ไม่มี
เอาไม่มีอะไรปิดมิ้นมาเล่นนี้มาเล่น
ดูหน่อย ไหนเนี่ย
ก็ได้
อุ้ยมิ้น
มัน
สร้างบ้านให้หน่อย
ห้ามออกมาทางนี้
ทำไมอ่ะ คอยดูเถอะ มาแล้ว
เข้าไปข้างในอย่าเพิ่งออกไปสำรวจถ้ำก่อน
พี่มอส
ไหนหน้าทางกลับ
ฉันกดไม่ได้
ทางออก เจอแล้ว
งง
ว่า นี่มีทางออกสองทางเลย
มิ้นอยากดูอะไรหาหาวะ
จาก
งั้นมิ้นสำรวจถ้ำไปก่อนเดี๋ยวพี่บอกให้ออกมาเดี๋ยวค่อยออกมา
พี่เข้ามาเป็นเพื่อนหน่อยดิ
อะไร
เอออิดไปกับ
พี่สร้างบ้านอยู่
อิดไปกับน้องอิดไปกับน้อง
อิด ไปกับน้องหน่อย
ไปเล่นไปก่อนอิดเอ้ยแทนเล่นก่อน
ใช่พี่ไปทำไมแบบนี้
ไม่มีคน
เออนั่นแหละไปช่วยน้องไปช่วย
นี่ไงออกมาแล้ว
มิ้นรออยู่ตรงนี้ เร็วๆนะ
อุ้ย
อ้าวอะไร
เจ็บอ่ะ
ไหนมิ้นอยู่ไหนอะ
นั่นไง
รออยู่อ่ะ
มันรออยู่ข้างนอกอะ ที่มันมีระเบิดเยอะๆอะ
ยังมันยังไม่ได้ มิ้น
ฮะ
อ้าวมันอยู่ไหน
มันอยู่อีกด้านฝั่งนึง
มิ้นเข้ามาในถ้ำห้ามออกห้ามออกเลย
ไม่มีคนไปเป็นเพื่อน
ก็พี่มาแล้ว
เป็นยังไงมาแล้ว
อยู่ไหนล่ะ
อยู่ในถ้ำอยู่ตอนนี้
แต่มิ้นไป
แต่เมื่อกี้เห็นมิ้นนะเนี่ย
รอ
นี่มาเนี่ยมานี่
เอา
มันถือมีดดาบแหละ
ตาม
เออมันไม่มันฆ่าอีกแล้วเนี่ยช่วยกันขุดขุดขุดเป็นวงกลมไปเรื่อยๆช่วยกันขุดไปเรื่อยๆเลย
ขุดลงไปนะ
นะมิ้นอีกยังไม่เห็นมิ้นเลย
เนี่ยอยู่ข้างบนเนี่ย
ข้างหลังไง
ไหนวะ มันมองไม่เห็นอีก
เห็นยัง ไปเพื่อนยากเร็วดิเว้ย
นั่นแหละ
ฝังไม่เห็นเลย
อยู่กันในนั้นนั่นแหละ อะไร
ไอ้เพื่อนยากเหรอเฮ้ยพี่รอมันก่อน
อย่าเพิ่งออกมากัน อย่าบอกให้ออกมาก็ออกมา
อยู่ไหนล่ะพี่อิดอยู่ไหน
ฝังมิ้นอ่ะ
พี่
เฮ้ยอิดอย่าฝังแล้ว
ไม่ได้ฝังรอมันเอ้ามันหายนี่
อยู่นี่ไง
อยู่หน้ามอง
ไอ้อ้วน
ชื่ออ่ะมีชื่ออยู่555
พี่อิดโอ้
พี่จะขุด
เฮ้ย
อยู่ไหนล่ะ
อุ้ย
เบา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 
เย้ อ้าวพี่อิดไปไหนเนี่ย
อินขึ้นมาอินเจอระเบิดอะ
เบา
พี่ไปเจอระเบิดมาหรอ
เต็มเต็มหน้า ไหนมิ้น
โอเค
อยู่เนี่ย
ไอ้นี่
มิ้นเบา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 อิดนำมันมาที่ทางระเบิดดิ
มิ้น
มิ้นตามพี่อิดไป เจอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อยู่ไหน
เจอพี่อิดยัง
จะได้
นี่ไงเห็นเต็มเต็มตา
นำไปแล้ว
รอกันอยู่งั้นก่อน
มันเป็นแบบนั้น
5 4 3
พี่อิด พี่อิดไปไหน
ลากก่อน
ไปไปเถอะไปสร้างบ้าน
อีก เดี๋ยวนี้
ไปต่อสร้างบ้านต่อ
พี่อิดอยู่ไหนเนี่ย
แอนเดี๋ยวจะเล่าอะไร
อ้าวเฮ้ย
รู้แล้ว
เจอระเบิดใช่ไหมอีเห็นแสงสีขาวๆอีรีบลงมา
ไม่รู้
เวลาระเบิดอ่ะ
มิ้นนะพี่มิ้นได้ยิน
ให้หลบ
ยืนเอ๋อเลย
เฮ้ยมากลับมาสร้างบ้านกันต่อได้แล้ว
ขำอะ
พาน้องกลับไปสร้างบ้าน
ฉันกลับไม่ได้แต่ฉันกลับไม่เจอพี่อิดก็ไม่อยู่
อยู่
อยู่ไหนล่ะเจอระเบิดอีกอันเพ
ข้างหลังเจ้า
พี่เอ็ดอยู่ไหน
มาแล้ว
เงยหน้าขึ้นมาดิ
เฮ้ยบ้านตู
เงยหน้าขึ้นมา
ไปด้วย
แล้ว
เห็นนะ
เฮ้ยบ้
กู
พี่มอสมันมองไม่เห็นอีกอะ
านข้าไปด้วยเว้ย
เห็นยัง
เห็นแล้ว
เออมา
อยู่ไหนเนี่ย
เอ้าข้าก็ลงอีก
นู่นไงบ้าน
สร้างใกล้เกินไป
มินนั่งไปบ้านแล้วนะ
พี่ลอยไปบ้านพี่อยู่เนี่ย
สร้างใกล้เกินไป
บ้านพี่ถึงแล้วหรอ
ใช่แล้ว
ถึงแล้ว
พี่มอส
<laughs>
ถ้าเกิดพี่มอสระเบิด
ดูสร้างบ้านพี่กัน
ใครระเบิด
ตัวเอง ฮะ
บู
ไงมิ้นก็สร้างไม่สวย
พี่มอสไปเลย
อะไรก็ระเบิดพี่ไง
ใครก็ได้
ก็ดูดิตอนเนี้ย
พี่มอสทำละ
พี่ก็อยู่บ้านพี่อยู่เนี่ย
พี่มอสสร้างบ้านให้จุสร้างบ้านให้มิ้นหน่อยดี
อยู่บ้าอะไร
พี่มอสน่ะอยู่บ้านตัวเอง
สร้างบ้านให้
กำลังทำลาย
มิ้น หัดสร้างเอาเอง
อิดสร้างเองนั่นน่ะหลังใหญ่เบ้อเริ่มเทิ่ม
ก็ใช่
ก็มิ้นสร้าง
หัดสร้าง
แล้วถ้าเกิดมิ้นสร้างไม่เป็นตลอดอุ้ยทำไมบ้านพี่มอสเป็นหลังใหญ่จัง
ไม่
ไม่รู้สิ
พี่มอสสิ
ไม่รู้เหมือนกัน
ได้ยินเสียงอะไรวะ
ก็เสียงระเบิดไง
บ้าน
ตึ๊ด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 
พี่มอสระเบิดบ้านตัวเองนี่
ก็ใช่ไง
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้อยากระเบิด
มิ้นตกใจมิ้น
อยากระเบิดพี่อยากระเบิด
พี่มอสมิ้นตกใจ
ตกใจเสียง
ตูม ตูม
ตูม ไหนบ้านเจ้าสวยป่ะ
พี่มอส
แล้วทางเข้าเจ้าอยู่ไหนเนี่ย
อิดยังไม่มีเลยนี่
นี่อะทางเข้า สวยดี เนี่ยเหรอทางเข้า
ไอ้บ้า
มันกำลังสร้างบ้านอยู่อ่ะ
เขียวแล้วอะ
อิดเบื่อนะอิดโมโหนะ
ยังไม่ได้ ซ่อมแซมไปเราไม่ยุ่งเรื่องนี้ผมจะไม่ยุ่ง
พี่มอสก็ทำหมูอิดไปพี่มอสซ่อมมาอิดด้วย
แน่ใจว่าอยากให้พี่ซ่อม
เดี๋ยวพี่มอสจะระเบิดอ่ะถ้าให้พี่มอสซ่อมอ่ะ
พี่ช่วยซ่อมพี่ช่วยซ่อม
แล้วอีกก็ระเบิดอ่ะพี่มอส
ระเบิดเถอะบ้านพี่ไม่สนใจแล้ว
เอ้าทำไมอ่ะ
อิดขอดูหน่อยดิ
สร้างบ้านใหม่เหรอ แป๊บหนึ่งดู
ขอดูหน่อยไหนระเบิดอิด
นะ ดู
อ๋อ
นี่ อยากเห็นบ้านมิ้นระเบิดอ่ะ
พี่เอ็ด
พี่ไม่ได้ทำโบบี้ยังไม่เห็นบ้านนี้เลย
บ้านมีไปไหนอะ
มิ้นอยู่เนี่ย มิ้นเพิ่งสร้างเองนะบ้านอ่ะ
ปล่อยให้มันสร้างไปอย่าไปยุ่งกับ
ตูม
แทน นี่พี่ซ่อมแซมให้พี่ซ่อมแซมให้อิดแล้ว
ตูม
พี่ซ่อมแซมให้แล้วนะโอเค จบกัน อะไรเหรออะไรหรือ
พี่มอส
อะไรหรือ
เดี๋ยวดูอีกระเบิดบ้างอะไรอีกก็มาอีก
ก็อย่าระเบิดดิ แล้วเจ้าหมิน
เดี๋ยวพี่มอสจะระเบิดให้
อยู่ไหนเอ่ย
ไม่รู้
อยู่เนี่ย
มินหาสร้างบ้านเลย
มันก็หัดอยู่เนี่ย แล้วจะให้หัดทำอะไรถ้าไม่หัด
สร้างบ้าน
ก็ดูพี่ดิพี่มอสระเบิดต้องดูดิ
ไม่รู้พี่ไม่เกี่ยวพี่ไปหามิ้นละ ไหนมิ้นสวยป่ะ อุ้ยโทษ
พี่ใครจุดพี่เอส
ฮะ
ฮะ
มาตรงบ้านนี้ทำไม
อะไรบ้านพี่
พี่อยู่นี่พี่
อันนี้บ้านพี่พี่นี่
ทุบแล้ว
พี่หมอนะมาจุดระเบิด
มิ้น
ทุบแล้วมิ้นเบาๆ
พี่อยู่บ้าน ดูมือพี่มอสดิไม่ใช่ระเบิด ใช่ปะ
เออ โหอุดด้วยดินอุดด้วยดินเลยเหรอ
โอ้โหมิ้น
มิ้นไปอยู่ใต้ดินไป
สวยอ่ะ
เอ็ดถ้าพังบ้านน้อง
ไม่ได้พัง
พี่จะพังบ้านอีก
ไม่ได้พัง
อย่าอย่ามาร้องไห้
ยังไม่ได้พังเลย
โอเคงั้นพี่จะไปอยู่ใต้ดินนะ
กับใคร
คนเดียว
คนเดียว